ค่ะท่านผู้ชมคะ สำนักแรกนะคะ เป็นสำนักของลุงหมานนะคะ งวดที่แล้วลุงหมานเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง เพราะลุงหมานให้ 0 กับ 1 ตัวรูดตัววิ่ง เลขจับคู่ก็ 07 ตรงๆ นะคะ แตก 07 งวดนี้ลุงหมานให้ 2 กับ 3 ลุงหมานว่าเน้นที่ 3 เด้อ ตัวเลขแนวทางที่ลุงหมานให้มามี 39 30 31 29 20 21 เน้นไปที่ 39 กับ 29 ชุดจับคู่ 139 3 เอ้ย 439 หลักร้อยเพิ่นว่า 1 กับ 4 เด้อ เพิ่นว่านะคะ อ้าว เน้น 3 แล้วมา 3 แท้งวดนี้ เอา อันนี้คือของลุงหมานนะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของคนสารคามกับอาจารย์สารคามเนาะค่ะเนาะ คนสารคามชุดนี้เพิ่นบอกว่ามา 8 กับ 9 ตัวรูด เพิ่นเน้นที่ 9 เนาะค่ะเนาะ ตัวจับคู่ให้มี 83 84 85 93 94 95 ตัวรอง 63 73 74 นะคะ อันนี้คือชุดตัวเลขแนวทางของคนสารคาม งวดนี้เพิ่นว่าเอาคืนเด้ เพิ่นว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเอาคืนกันนะเจ๊นาง ว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็ห่วงเอฟซีคือกันนะท่านผู้ชมค่ะ ให้ตัวเลขบ่ถืก จับคู่บ่ถืกจั่งซี้ เพิ่นก็ โอ้ย ห่วงเอฟซีเด้ ย้านเอฟซีว่าให้ ว่าให้ตัวเลขแนวทางบ่ถืกตามสูตรค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรเข้าก็เข้า สูตรพลาดก็พลาดเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 0 มี 92 93 96 02 03 06 ชนกันหลายสำนักแล้วเด้ 93 นี่ ท่านผู้ชมจับตาเบิ่งเด้อ 93 ชนกันหลายสำนักแล้ว ต่อไป ผู้ใหญ่ใจดี อู้ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกว่า อยากให้เอฟซีของช่องเจ๊นางนำโชค มีโชคแหม งวดแรกเด้อค่ะนี่ เพิ่นให้มานี่ เพิ่นก็เลยให้ว่า เอาลองมึงดู ตรงๆ เลยเด้อ บ่ต้องกลับเจ๊นาง เพิ่นว่า วิ่งรูดที่ 6 กับ 7 มี 67 68 78 87 85 77 88 อันนี้คือบนตรงๆ ส่วนล่าง 24 26 27 29 พะนะ ตรงๆ สามชุดสามตัวอีก 267 467 667 767 967 เอาท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้จักไผสิไปสิอยู่แล้ววะ ตัวเลขแนวทางผู้ใหญ่ใจดีบ่คือหมู่พร้อม เอาพิจารณาไป ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่มารวย แม่มารวยบอกว่า 2 กับ 3 28 29 26 24 38 39 36 34 เน้นเลยเด้อเจ๊นาง 36 กับ 39 พะนะ เอาท่านผู้ชมจัดไปค่ะว่าซั่นนะ เพิ่นบอกให้เน้นก็เน้น ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมล่าสุดเลย พ่อพรหมบอกว่า 9 กับ 3 เด้อ มื้อนี้มาแท้ เพิ่นว่า 78 79 19 39 98 36 38 13 18 68 28 35 เลขวิน 93 674 ตัวที่เพิ่นเน้นมี 79 19 39 98 36 38 นะคะ อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่น 39 นี่มาหลายสำนักแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง ตัดสินใจเอาเนาะ เนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละตัว จักมันสิออกตัวใด เฮาบ่จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอแต่ละสำนักไปเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แต่ว่าเลขมา 3 มื้อนี้มันสิ 3 หยังเท่านั้นล่ะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง เที่ยวก่อนแอดว่าเลขมา 1 ออก 01 เที่ยวนี้มา 3 มันสิเป็น 3 หยัง แคปหน้าจอไว้เลย โอเค ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี โชคหมาน ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเนาะ การเดินทางไปไสมาไสขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ เหยียบแผ่นดินใดขอให้เป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เป็นคนไทยนำกัน หรือคนทั่วโลกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูแลปรองดอง สามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ โอบอ้อมอารี คนเฮาเกิดมาชาติเดียวเฮ็ดความดีให้ได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ